เศร้าไข้แน่แล้วบ่เป็น ไข้เป็นหวัดเจ็บหัว ดีขึ้นแล้วบ่
โดย
เจ็บหัวได้
เฮาซื้อยา กินยาปลา
เออ เฮ้บเอา ไป เมื่อยเต็มที่แล้วเมื่อยน้องสอนเนาะ เมื่อยสมบ่ไทยนะ เฮ็ดให้ เมื่อยดอกซ้ำนี่เนาะ สู้ๆเอาพี่น้องเอ้ย เอาเร่ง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  แล้วเกินคาดหมาย สร้างเฮานี่เนาะ มือหนึ่งก็รับจอบแล้วมือหนึ่งก็ได้เนาะไว้ไว้บัดนี้ <laughs> สิเบิดประมาณเท่าไหร่เด้เนาะ ก็เลยละ80บ่ แม่นบ่ซ่า
โอ้ทำได้อยู่
เพิ่นว่าก็เลยละ80เพิ่นว่า สร้างแหล่เพิ่น บัดนี้เพิ่นเข้าไล่ได้บัดนี้เนาะ4 4คูณ4บ่ตอนนี้ <laughs> นี่สร้างแหล่เพิ่นคำนวณให้ใหม่พี่น้อย ครับ เมื่อมาแลงสิโทรหาสร้างแหล่เพิ่นตืม ให้เพิ่นคำนวณนี่แหละให้เนาะสร้างเนาะ โครงหลังคาพี่น้อย แผนกสูงเด้อบัดนี้ เหลือแค่นึงบ่ เหลือซ้ำนี่บ่ ห่วยสิพอบ่นี่เนาะ ฮะ บ่พอครับ หาก้อย พอกระเทินอีกแล้วไม่ค่ะ <laughs> สิบ่พอมันจักแก๊สเอ้ยจักแผ่น อยู่บอนซื้อก็อยู่ เซทหมวกพุ
อยู่แถวห้องบ่มีบ่
ฮะ
แถว ต้นนี้บ่
แถวเซโปนนี่บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวไปถามเบิ่งแถวเซโปนว่า
เอาแผ่นไปเด้อแผ่นไปติ๊กไป
6 6 4 เหลือ12แผ่นยังเหลือ2
ฮะ
ยัง2แก๊ส
ยังสองแก๊สพุ อ๋อ
มันบ่แม่น4คูณ4นะกายนะมัน
มันกายกูบ่
กายแล้ว
คำนวณให้เราผิดซะบุญเนาะ มันกลัว4คูณ4ได้นี่เนาะ
แม่นบ่ แม่น
เชื่อว่า4แม่น50พุ่นบ่จัก
ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
โอ้โห 4 คูณ 4พอ
ยังเหลือ4แผ่นหนึ่งพี่น้องเนาะมันจะทำนี่ ยังบ่พออีกประมาณ2แก๊ส12แผ่น เอาบ่ได้สิไปหาคนคั่วมาเบิ่งให้เติมเนาะ
เออ
แถวบ้านดงน่ะบ่มีเนาะเนาะขายกะโหลเนาะ
มีคือกันแต่ว่ามันหักลายมันสิคือกันบ่
ฮะ อย่าลาบ่ถือกันเนาะ
ยันลายมันคือกัน
เอาพี่น้อยได้จังเบิ่งเติมเท่านี้ บ่พอซ้ำพี่น้อย อ่ะให้แต่จังว่ากันใหม่น้ำลังตัวน่ะ เอาตัวนี้ให้น้องเพิ่นก่อน 1,080,000 ปักปองไปให้น้องออนก่อนพี่น้อย ปองกับไข่ ยังเข่าจะลองให้น้องซ้อนบรรทุกไปให้ ตึ๊บ ไปพี่น้อย ตึ๊บ อยู่เฮือนอยู่บ่น้องออนเอ้ย เฮ็ดเพลออยู่เด้ ออน อยู่บ่ อยู่เฮือนบ่ลูก เออ พากันอยู่ตรงเฮือนพุ่นเนาะ เฮ็ดไปสังอยู่ หืม ยังลูก หาเบิ่งโทรทัศน์บ่ เออ หาคุณซื้อไข่มาให้เมื่อวานนั่นแหละ แล้วก็ปลากระป๋อง
ปอนไอ ปอนไอไหน สบายดี
สบายดีน้องออนเป็นจั่งใดเนาะ เศร้าไข้แน่แล้วบ่เป็น ไข้เป็นหวัดเจ็บหัว ดีขึ้นแล้วบ่
โดย
เจ็บหัวได้
เฮาซื้อยา กินยาพารา
อ๋อกินยาพาราแหละ
โดย เฮา ยันยุงคบลูกเฮา
เดี๋ยวมุ้งบ่มีบ่
บ่มี
อาวุธซื้อไข่4แตะเด้อแล้วก็ปลากระป๋อง2แพ็ค
โดย
แล้วก็มีข้าวสารนำกระสอบหนึ่งเด้อ
โดย
จะหน่อยน้องซ้อนเอามาให้ ผู้ดีแม่ใจดีเพิ่น
โดย
ซอยข้าวสารนำ
โดย
ผู้เดียวกันกับเอาน้ำเขาเฮือนเจ้าแหละ
โดย
เขา50โลเป็นข้าวสารพี่น้องเห็นแม่เพิ่นเบิ่งคลิปว่านี่ เขาใกล้สิเบิดแล้วว่าซั่นเนาะ น้องเพิ่นก็
โดย
ไปรับจ้างก็บ่ได้ไปยังคาลูกอยู่แล้วก็ฝนตกแน่
เฮา
จัง
เจ็บคอนะเจ็บ
อ่า
เฮาคอยาเข้าเฮาใส่
อ่า ไข้แล้วบ่
โดย
อืม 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 กินเบิดแล้วบ่ปิ้งไก่
เฮา ยัง
คือพอกินเบิดบูดได้
กิน เฮาเอาไว้ให้ลูกเฮากิน
อ่า
เฮา กินบ่แซ่บเฮาเป็นไข้
อืม ไข่นี่กระป้านจังมือเบิดนี่ไข่
ดน
อืม
มัน10มื้อ15มื้อ
อืม ครึ่งเดือน มีหยังบ่นี่ลูก ฮะ อืม
ยุงลายเฮือนเฮา
นี่ยุงหลายอีหลีเนาะนั่งกับยุงครบบ่พี่น้อง
โดย บ่มียา บ่มียายุง
อืม หาสายเดี๋ยวบูนไปเอาเขามาให้ก่อนเด้อเสียเด้อ
โดย
ถ่ายก่อนแป๊บนึงเนาะโอ้ยมาขอไม้เนี่ย ถ่ายก่อนแป๊บนึงให้น้องซอนเอามาให้ก่อน พี่น้อง บูนก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเนาะยังบ่กินข้าวตอนเที่ยง อึบอึบ กะโลบ่พออีกพี่น้อง สองแก๊สโจ้ คำนวณผิด แก๊สละแสนปลาย 125,000 บ่แถวเซโปนมีบ่เนาะ บ่มีก็บ่แล้วพี่น้องก็ขึ้นมารอบหน้าติดน้องเพิ่น
จัดตัวน้อยใส่อีกเด้ เนี่ยตัวน้อยใส่ตัวนี้เลย โอ้ยพอสับละ
ฮะ
ครับ ปูนเรือละ
พ่อสับเนาะ เบิดบ่
เรือหลาย พอสับได้ก่อน
ไปขอเหือแห้งน้องซ้อนตื่มพี่น้องเอ้ย แบกไว้ให้น้องคอนนะ ไหวอยู่บ่เอารถไปไปยัง ว่ารถไปเลย
พอดีข่าวห่วง เอารถไฟ คานี่
เออ
หาทางเข้านะ
เฮ้ยเอา ไป เมื่อยเต็มที่แล้วเมื่อยน้องซ้อนเนาะ เมื่อยสมบ่ไทยนะ เฮ็ดให้ เมื่อยนอกซ้ำเนาะ สู้ๆเอาพี่น้องเอ้ย เขามาให้ร้าน อึ๊บผู้ใดปลาบางสุดผู้ใด บอลหมอแล้วผู้ โอเค ขอบใจน้องสอนขอบใจ ไปหาบน้ำในได้ไปเด้อ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีหยังพรทอง ฮะ พรทองสองใจ สบายดีไว้สบายดีปาลุงไว้ สบายดีสบายดี ใช่น้องคอนไปใช่จ้ะ มึงทางมึงโทรทัศน์ป่ะ มึงกระตุ้น
เบิ่งต้นขี้มือดู
เบิ่งมันฮ้อนแล้วเขาเว้นบ่ได้เบิ่งที่เว้น เบิ่งกลางคืนดิ เบิ่งกลางเว้นน้ำมันฮ้อนนะ โดยเอาขอบใจเพิ่นเด้อ ขอบใจเพิ่นเด้อ เอารถว่าซะ เพิ่นก็มีจิตใจเนาะมีแบ่งพี่น้องเอ้ยเนาะซอยน้องสอนไอ้นคร
โดย ขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนี้ขอให้ร่ำให้รวยขอให้แม่ใจดีอยู่เย็นเป็นสุขให้สุขกายสบายใจขอให้เทวดาฮักแพง ครอบครัวแม่ใจดีขอให้เทวดาฮักแพงเด้อทางบ่าวบุญนำขอให้อยู่ดีมีแฮงคือกันขอให้บ่าวบุญไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัย
เลย เลย
อยู่ดีอยู่ดีขณะเขาหายแล้วอยู่ดี
นั่งลงนะทองนั่งลง
อยู่ดี
ตะกูตะกู
อยู่ ขอให้บ่าวบุญไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัยขอให้บ่าวบุญไปไสมาไสก็ให้มีคนฮักคนแพงทั้งหมดครอบครัวบ่าวบุญขอให้เทวดาฮักแพงขอให้บ่าวบุญ
เลย เลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
สาธุ เจ็บท้องอยู่นี่พี่น้อง
<laughs>
กระเพาะขึ้นอีกแล้วกินข้าวบ่ตรงเวลา
เฮาก็บ่สบายคือกัน มันเจ็บตลอดเลย
สู้ๆเอาแล้วเนาะ
โดย
อดทนพี่น้องเอ้ย เป็นได้ซะ แข้งนี่กับไข่นี่ก็แบ่งพี่แบ่งน้องอยู่บ่หรือว่าไว้กินบ่ได้แบ่งอยู่บ่
เฮาแบ่ง
เมื่อวานเห็นแบ่งเก่งไก่ไว้ให้ปู่อยู่
โดยเฮาให้ลูกเฮามาส่งเฮาแบ่ง
บ่ มันแบ่งปิ้งไก่ไว้ให้พ่อน้องซ้อนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย มีหยังก็แบ่งกันดีแล้วเนาะ
โดย เฮาให้แต่ เฮาให้อายะเฮา แต่เก่าเฮาบ่มีหยังเฮาเจ็บ เฮาเจ็บตลอดก็เฮา ให้อายะเฮานั้นเบิ่งเฮา อายะแค่น้องผัวพี่น้องผัวเฮาเด้ เฮา
อุ่นเล็กน้อยแล้วเฮือนเจ้าบัดนี้เนาะ
โดย เราเบิ่งนางต้น
ลูกหลานหมดบ่
โดย บ่คน บ้านนี้เด็กน้อยในบ้านนี้
หาสาวได้บนเดินทางก่อนบัดนี้เจ็บท้องแล้วบัดนี้เนาะไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดยกินข้าวก่อน
บ่เป็นหยังขอบใจหลายเด้อ
โดย
เอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
โอ้ย ไปเก็บไว้ดีเด้อไข่เด้อ ไปพี่น้องกันเนาะ เดินทาง ไปทางอื่นต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย กระโดดของซ้อนก็บ่พอซ้ำ ขึ้นมารอบหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้น้องเพิ่น ปาไปหันก่อนเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องกันเนาะก็จะได้ขอลำลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ จากนั้นก็พบพอกันคลิปหน้าโอ้ตกใจได้มาเนาะ ไปใช่พี่น้องเลยเนาะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายพี่น้องคนสู้ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกับบ่าวบุญ สาละวัน แล้วก็ทีมงานตลอดมาพี่น้องเลย ปูนมันเหลือเนาะเพราะว่ากระเบื้อง คำนวณใส่กระเบื้องบ่พอเนาะก็มา เติมใส่บอลนี่แหละเนาะ ปูนมาเท ทางรถขึ้นอีกเนาะให้น้องซ้อนเพิ่นพี่น้องเลย ชูไฟหนึ่งเข่าบาทนี่
โดย
โอ้ย
น้ำบ่มีกับไฟ
บ่มีกาไฟ
โดย
จะได้สบายนี่ อยู่น้ำพอ ไปโอเคพี่น้องกันเนาะลำลาเพียงสิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีกันวัดสุขุสุขคนเนาะ เจ็บท้องแล้วบาดนี้ โอ้ย เทด้านข้างน้ำพี่น้อง มารีวิวบางคืนก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12ปลาย2แก๊ส ไปสาพี่น้องเลยเนาะลาพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อขอบใจแม่หลายๆเนาะ ที่ซอยสองซ้อนมาตลอดพี่น้องเลย